นะฮะและอันนี้ เป็นแบบ roller นะฮะอันนี้จะมีลูกล้อ roller อยู่ข้างใน ครับ สำหรับแบบธรรมดานี้เป็นแบบที่เหมาะสำหรับใช้ในการจอดตกปลาทั่วไปตามกองหิน ครับ ส่วนแบบ roller นี้ จะเหมาะสำหรับใช้ในการ trolling หรือการลากเหยื่อปลอม เนื่องจาก ไอ้ลูกล้อเนี่ยนะจะช่วยลดการเสียดสี ในขณะที่ปลาเข้าชาร์จเหยื่อ อุปกรณ์ที่ใช้ตกปลาทะเลสำหรับมือใหม่ที่จำเป็นต้องมีเลยจริงๆอันดับแรกเลยนะครับคือตาเบ็ด ใช้ตั้งแต่ 1O นะฮะจนถึง 6O นะฮะนี่คือตาเบ็ด อันนี้คือ leader นะฮะสาย leader ลวดอันนี้หุ้มไนลอน ขนาดประมาณ30 ปอนด์ อันนี้ก็ใช้สำหรับเวลาใช้สำหรับปลาที่มีฟันคมนะฮะเช่นปลาสาก ปลาอินทรีนะฮะ sleeve ที่ใช้คู่กับสายขนาด leader ขนาด30 ปอนด์นั้นจะเป็น sleeve เบอร์ 2 คีมตัด นะฮะไว้ตัด leader ลวดตัดลวดเป็นนะฮะ แล้วก็คีมหนีบนะฮะ เอาไว้หนีบพวก sleeve หรือว่าใช้บดเบ็ดออกจากปากปลาจำเป็นต้องมีนะสำหรับมือใหม่ นะฮะคีมลับมีด เอาไว้ใช้ลับตาเบ็ด ให้มีความคมยิ่งขึ้น ก็คือวิธีทดสอบว่าบนเบ็ดเรามีความคมหรือไม่พอหลังจากลับเสร็จแล้วเราใช้ตาเบ็ดนั้นขูดที่เล็บ อุปกรณ์แล้วขูดที่เล็บถ้ามีรอยแสดงว่าคมใช้ได้ อันนี้นักตกปลานะฮะจะต้องเตรียมตะกั่วไปทุกไซส์นะครับเนื่องจากความแรงของน้ำในแต่ละวันนั้นไม่เท่ากัน แล้วก็ในแต่ละหมายนั้น ก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยนะครับวันหนึ่งเนี่ย บางครั้งไปบางหมายน้ำแรงเราใช้ตะกั่วใหญ่บางหมายน้ำไม่ค่อยไหลเราก็ใช้ตะกั่วเล็กๆสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ก็คือควรจะต้องมีอย่างน้อย2ตัวขึ้นไป นะฮะอันนี้เป็นแบบคร่าวๆอันนี้เป็นขาวหัวแดงนะครับ PD14 ขาวหัวแดง อันนี้เขียวท้องทองนะครับหลังลายเสือ2ตัวนี้นักตกปลามือใหม่จำเป็นต้องมีนะฮะ สำหรับผู้ที่ต้องการจะ trolling อันนี้ไอ้ขาวหัวแดงนี่จะเหมาะสำหรับ วันที่น้ำค่อนข้างใส ส่วนไอ้ตัวนี้นะฮะส้มท้องเขียวท้องทองหลังลายเสือนี่เหมาะสำหรับวันที่น้ำค่อนข้างขุ่น ก็สิ่งที่ จะทำให้นักตกปลามือใหม่ประสบความสำเร็จก็คือ ความอดทน ความพยายามนะประสบการณ์จะเป็นสิ่งที่สอนได้ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ ครับก็ขอให้มือใหม่ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาครับ
ในขณะที่คลื่นยังแรงอยู่ ทีมพระนั่งเกล้าก็ช่วยกันตกปลาหมึกด้วยโยธกา ในขณะที่รอการไดหมึก คุณหลังก็เอาปลาหมึกที่ตกได้มาเกี่ยวเบ็ดโยนลงไป ในขณะที่ไต่ทานกำลังตกหมึกอยู่นั้น ทางคุณหลังก็วัดดังครอบใหญ่ หลุดเสียแล้ว แต่ก็ยังดีที่รู้ว่ายังมีอีกตัว อีกสักครู่ต่อมาคราวนี้ของจริง คันของคุณหลังอีกเช่นเคย คุณหลังปรับเบรกให้แข็งขึ้นแล้วก็เก็บสายเข้ารอก แล้วตัวแรกของทริปนี้ก็ขึ้นมาโชว์บนเรือณัฐพลของไต่ทาน
แข่งแล้วต้องเป็นข้าวต้มเลยตอนเช้าผมตัวแรกครับเนี่ย ถ้าไม่แข่งต้องเป็นข้าวต้มเลยโอ้ยไปได้เนี่ยได้ครับ เย็น นี่รู้อาจารย์ทำเนี่ย สวย หน้าหน่อยหน้าหน่อย
มาชั่งดูน้ำหนักของตัวแรกหนัก3กิโลกรัม อีกนาทีต่อมาตัวที่2ไซส์2กิโลกรัม ก็มาสงบเพราะว่าไม้เบสบอล จากนั้น ก็หยุดเพื่อไดหมึกมาทำเหยื่อ วันนี้เราโชคดีจริงๆที่ได้ปลาหมึกตั้ง40กิโลกรัม ซึ่งมันเหลือเฟือกับการทำเหยื่อ ทันใดนั้นเสียงเอะอะทั้งปลีกเรือด้านซ้ายก็ดังขึ้น คุณใบกำลังเย่ออยู่กับเจ้าปริศนาใต้น้ำ น้ำหนักของการฉุดกระชากทำให้รู้ว่าไอ้สากอีกแล้ว ปลาที่เข้าชาร์จเหยื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสาก ซึ่งเป้าหมายของนักตกปลาก็คือปลาชั้นดีที่อาศัยอยู่ตามหน้าดินซะมากกว่า ปลาสากจะเข้ากัดทำลายทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่สายเอ็น รีดเดอร์ ตะกั่ว หรือแม้แต่ผู้เดียวกันเอง ซึ่งบางครั้งเราจะพบว่าปลาสากติดเบ็ดขึ้นมาเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้น และอีกนาทีต่อมาตะขอในมือของไตทานก็เกี่ยวมันขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ทางด้านปีกขวาของเรือพี่วีระกำลังเย่ออีกแล้ว ไตทานคนเดิมวิ่งรอบเรือ คอยเอาตะขอเกาะขึ้นมา เกาะที่แรกพลาด ทีที่สองตรงพุงไอ้สากพอดีแล้วมันก็มานอนอยู่ในห้องเย็นของเรือเป็นตัวที่ห้า ส่วนพี่ปอนกว่าจะได้เยิกกับเขาเล่นเอาเกือบสว่าง ไตทานช่วยลุ้นและยกขึ้นมาบนเรือ ดวงอาทิตย์แทรกก้อนเมฆออกมา เหมือนจะบอกให้ผู้เข้าแข่งขันรู้ว่า เริ่มวันใหม่แล้วนะ หนึ่งคืนผ่านไปแล้ว จากเสียงวิทยุของไตเรือแต่ละลำส่งเสียงถามไตซึ่งกันและกัน บางลำ ยังไม่ได้ปลาสักตัว บางลำได้ตัวเดียวเพราะว่าเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาคลื่นแรงจริงๆ และคุณหลังของเราก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการดึงปลาสลาขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยน่าถึงโลไหมนะ
นะพอดีพอดี
น่าถึงนะแต่มีก็ได้นะ
เอาไปตกปลาแข่งบอกโลนึงพอดี ปลาไซส์
เอาเป็นสองแก้วพี่ เนี่ยอันนี้อุดตูดไปด้วยเดี๋ยวพี่ละแตกแล้ว พี่หาวิธี เลยเอาไปปวด เนี่ยเอาเตรียมกำลังเลยเนี่ย
คืนตะกัวไปสิ
อ๋อมันเป็นตัว
คือหนาก็มีคืน
นะ3 กิโลนะ
ค่อยๆค่อยๆยกยกเฮ้ยนี่ลงขึ้นแล้วนะเนี่ย
จากการชั่งของจุมโพ่ใหญ่ ซึ่งเป็น bigger man น้ำหนักของปลาสละ1 กิโลกรัมครึ่ง
ได้โล
นะครับบทสรุปของเขานะครับก็ happy ending กันไปเลยเรียกว่าได้ปลากันไปสมควรทีเดียวนะครับจากชุดนี้ครับเยอะปลานะครับหมายเด็ดแม่เมาะนั่นเองนะครับชุดนี้นะครับนะแม่ทีมงานของเรานี่ก็บุกป่าฝ่าดงไปเอาปลาไปแล้วจับไปแล้วไปทำกินกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะไปทำอย่างอื่นนะครับอาจจะเจอปลาตัวดีๆในแผงค้าในร้านตลาดด้วยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพราะเขาเนี่ยมาถ่ายทอดนะในกระบวนการกลยุทธ์วิธีการตกปลาของเขานะครับมากมายทีเดียวนะครับก็ต้องติดตามชมผ่านหน้าจอของเรานะครับเอาไปชมในเรื่องของหมายเด็ดแม่เมาะผ่านไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะพาไปลงทะเลบ้างเบื่อๆกันแล้วไปเจอเรื่องของสายน้ำนี่เยอะแยะแล้ววันนี้ละพาท่านผู้ชมไปออกทะเลครั้งแรกของทางรายการของเราวันนี้จะไปบุกจับในเกมกีฬาซึ่งเป็นการแข่งขันด้วยนะฮะบุกจับบุกล่าปลาโรนันหน้าตาของปลาโรนันเป็นอย่างไรอร่อยหรือเปล่าไม่รู้สิไปชมพร้อมกันเลยครับปลาโรนันครับผม
พบความสนุกสุขหันษาเย่อปลากีฬากลางแจ้งย้อนรอยเก่าเข้าทะเลไปตามหาฝันทั้งอันดามันและอ่าวไทยทะเลลึกอ่างใหญ่เราไปค้นหาเย่อปลากับอูด EM มีจำหน่ายแล้วตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศในรูปแบบของ VCD และ DVD
เฮ้ยน่าถึงโลไหมนะ
นะพอดีพอดี
น่าถึงนะแต่มีก็ได้นะ
ไปตกปลาแข่งบอกโลนึงพอดี ปลาไซ
เป็นของเจ้าพี่ เนี่ยอันนี้อุดปืนก็ด้วยเดี๋ยวพี่ละแตกแล้วพี่หาวิธีเลย
เอาไปขวดผม
เกมกำลังเลยเนี่ย อ๋อมันเป็นตัว นะ3 กิโลนะ
ค่อยๆยกค่อยๆยกนี่
การชั่งของจุมโพ่ใหญ่ ซึ่งเป็นบิ๊กแมน น้ำหนักของปลาสละ1 กิโลกรัมครึ่ง
ได้โลครึ่ง
การทำคะแนนของทีมพระนั่งเกล้าคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และเสียงรอกก็ดังขึ้นอีกที่ทางท้ายเรือ เป็นคันของพี่วีระ ปริศนาของใต้น้ำตัวนี้มันหนักเอาการ เล่นเอาพี่วีระใจคอไม่ค่อยดีกลัวจะหลุด ทุกคนจับจ้องที่สายเอ็นเป้าหลุมว่าเจ้าปริศนาใต้น้ำนั้นจะเป็นอะไร เพราะว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าไม่มีเวลาแล้ว และแล้วทุกคนก็พูดขึ้นพร้อมกัน มันคือปลาตะคองเหลืองซึ่งเป็นปลาหายากชนิดหนึ่งในหน้าหนาวนี้
เหลืองเหลืองดิ เหลืองดิ ตังอยู่ด้วยดูด้วย โอ้ ตัวใหญ่ เหลืองเหลือง จะคองยังอยู่ด้วยดูด้วย โอ้ แต่ว่าใหญ่อย่างนี้ ตามครูตามเนี่ยเลยครูตามอ่ะ